Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting for me to arrive. I got lots of style, check my gold diamond rings. I can go for miles if you know what I mean. I'm coming up, so you better get this party started. I'm coming up, so you better get this party started. Sending out the message to all of my friends. We'll be looking flashy in my Mercedes Benz. I got lots of style, check my gold diamond rings. I can go for miles if you know what I mean. Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting for me to arrive. I'm coming up, so you better get this party started. I'm coming up, so you better get this party started. Pumping up the volume, breaking down to the beat. Cruising through the west side, we'll be checking the scene. Boulevard is freaking as I'm coming up fast. I'll be burning rubber, you'll be kissing my ass. Pull up to the bumper, get out of the car. License plate says down to number one superstar.
เออ โอ้ยละมวนเต้นกันอยู่เนาะ
โอ้ยมึงยัง
ไม่ดูอะไรเลย
มึงก็ไม่ให้เพลงกูจบก่อนแล้วมึงค่อยจาดอีสัตว์ โอ้
ถ้า
ไหนดูสิ เด็กๆเนี่ยเด็กๆนั่งดิ้งเนี่ยมาทำงานได้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยดูดีหรือยัง โอ้โห
เช็ค ว้าวว้าวว้าว
เสร็จแล้วค่ะเจ๊พวกหนูสวยไหมคะ
สวยมากอย่างนี้แหละแขกต้องเข้าร้านเราแน่นอนนี่แหละเขาจึงเรียกว่ายายสาพระนครบาร์เห็นไหมนี่ เตรียมตัวเลยนะอีโซดาก็เหมือนกันอย่าทะเลถลายกลับห้องกับผู้ชายห้ามกลับห้องกับลูกค้านะโอ้โซของจริงมาเล่นเหรอกินได้หน่อย
ของจริง เจ๊ ไม่ดีนะคะแบบนี้น่ะ
มันดีมากๆเลยกูอยากให้พงศกรซื้อสักลังเลยแหละกูว่านะ
อย่าพูดเลยแค่นี้ก็ได้ซื้อกินเองอ่ะเจ๊
เอาอย่างนี้เตรียมตัวลงโต๊ะนะเดี๋ยวลูกค้ามาเข้าใจไหมลูกค้ามานี่ห้ามเลยนะห้ามยืนแช่โต๊ะนะโซน A โซน B โซน C พวกคนต้องอยู่ทุกโต๊ะเข้าใจไหม โอเคนะเดี๋ยวเจ๊จะดูนะใครไม่ทำงานเดี๋ยวเจ๊หักเงินเดือนเลยวันนี้เนี่ย
ต้อนรับแขกดีๆนะลูก
อ๋อเพลงก็สนุก เอายินดีต้อนรับค่ะ
น้องโสด
ไปรับแขกเลยลูกไปรับแขก ไปรับแขกเลยค่ะ
โอ้ เที่ยว
หอดแล้วเนาะ
บ่เคยมาจากเถื่อเด้นี่
โอ้ยบ่เคยมากก็ได้มาแล้วคนเฮามันต้องมีครั้งแรกเสมอเข้าใจเฮาบ่เนาะ
โอ้ยแพ้วคนคือหลายแท้โอ้ยถึงวินไฟ
ย่ำใดซุ่มบักนกอีแพ้วมันสิมาวะ
แพ้ว ใช่ล่ะเขาบอกแม็กเขาอีเมนอยู่ตัวไหน
ทางกระโดดเลยได้ นั่นนั่นอยู่โตนั่นมาเฮาสิพามา บ่ต้องย่านมานี่นกนกแพ้วมาเร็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 ว
เอ้า
อ้าวอ้าวอ้าวคนโสดคนโสดส่งเสียงหน่อยเลย
พี่ทอดค่ะ
วันนี้ใครไม่เมาแต่เจ๊เมา เอวเอว บางได้หน่อยคือเขามาได้ชัว
เดี๋ยว เขาไว้ยังไม่ได้เอาบัตรมาเบิ่งก่อน
บัตรอีหยังกูมาได้เทื่อหรอไหม
อีหยังวะ
อย่าเฝ้า
ไป
เอาอยู่บ่ฮอดเขาบ่ได้
ได้เว้ย
กับพวกกูมาหลายเทื่อหรอไหมไป
เออ
เว้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีไหม
โอ
ไม่เป็นไรไม่
้ แย่แย่แย่
ดูแลนะลูกดูแลดูแล ดูแลนะลูกนะดูแลสนุกเลยนะสนุกเลยเอ้า
เฮ้ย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 
เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
ป้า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 เฮ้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 ว้าวว้าวว้าว เอวมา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 
เฮ้ย
โอ้
กาด
อย่าเตียกัน
กาดนั้นอยู่ไหนกาด
อย่าเตียกัน
เดี๋ยวใจเย็น
หยุดค่ะหยุดไป
ตายแล้ว
กาดอยู่ไหนกาด
กาดอยู่ไหนกาดทำไมไม่เข้ามาห้ามกาดทำงานยังไงเนี่ย
ผมบ่แม่นการ์ดครับผมเด็กเสิร์ฟ
เด็กโสด
ฮะ
ไว้
โอ๊ย
กาดขึ้นมาหาม
กาดลองน้ำหนึ่งเด็กกาด
เอาเพลงขึ้นเพลงขึ้น วัน
โอ้ยบักแหกหวบแหน่มึงเอ้ย มึงสิมามวนไอ้หยังมึงบอกเขาดูดิเขาตีกันใส่ล้านกูดิ อุ้ย ใส่บอกไหนล่ะเริ่มก่อน ตาย อุ้ยยังไงมาตีกันใส่ร้านเนี่ยปรับ20,000 บาทแล้วตีกันในร้านเหล้าเนี่ย
เดี๋ยวนกแป๊บนึง แป๊บนึง เจ็บแป๊บนึงนะคะ
ทำไม
ท็อก ท็อก สูงมาได้จังไหนเนี่ย อายุสูงเท่าไหร่หอดอยู่แหม กูว่าแล้ว แต่ละมือแต่ละเว้น
แพ้ว
หาแล้วอยากให้กูแล้ว
เพลงขึ้น เพลง
โอ้ยเนาะ
โอ้ย การมาแลกความบอกปอบนี่ออกมาเดี๋ยวเขาตีกันอยู่เนี่ย มาเพลงอะไร
มาได้จังไดเนี่ยฮะ
เอ้า
ท่านอีแม่หู
เดี๋ยว
สิด่ามึงแท้
หนู รู้จักกับมันเหรอ
น้องหนูเองค่ะเจ้
อ๋อน้องมึงละอีนี่มาสร้างความวุ่นวายให้ร้านกูเอาบอกโคตรพ่อแนวแม่มึงมาที่กูสูตรแล้ววันนี้นี่ เอาเบอร์แม่มึงมา กูจะโทรบอกแม่มึงบอกผู้ปกครองมึงมาเอาน้องมึงนี่
โทรเรียกผู้ปกครอง
ลูกค้ากูเลยจะเสือหมด เดี๋ยวนะมึงนะเดี๋ยวมึงจะบักไอ้บอกใต้ไปเต้นนะฮะ เห็นไหมเนี่ยเขาอยู่เขาแยกกันอยู่นี่ กูจะโดดเตะสองขามันหนังจีนอยู่นี่
แขนกูดู
ฮัลโหล
คือบอกฟังความเอื่อยเลยจักหน่อยอย่างนี้ท็อป
กรุณามาที่ร้านด่วนค่ะตอนนี้ลูกคุณมาสร้างความวุ่นวายค่ะ
อายุท่านได้พอ20 ปี
ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจรีบมาดูลูกคุณด่วนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ฉันเริ่มจะซักจะโมโหแล้ว สู้นี่ ทำความ
เด็กน้อยบ้านไหนมันมาหลายคักแท้
พ่อกับแม่
สุภาพกันมาหยังมาลามานอนเนี่ยวะ ไม่ยังโคโมเคมี่แถวเนี่ย
หลายกระรอกกระเดียมันไม่ยังกระรอกกระเดีย
เท่า ไปมิเขาโทรมาหาแล้ว
บ่ได้บอก
ท็อป
เอ้ยบอกมึงหลายเทื่อเลยบ่อย่าขี้ดื้ออย่าขี้มืดไหล อีแม่มัน
เป็นจังไหนแน่ลูกเจ็บบังได เมียบอกแล้ว บอกว่าอย่ามาอย่ามา หูจักบอนี่ สถานที่หมองนี่นะมันบอดีหูจักบอลูก
โอ๊ย จะมาว่าร้านกูไม่ดีกูจะตบหัวปิ่นไปได้อยู่แม่นี่
เอามันดีอยู่มันดีอยู่ปะลูกหลาไป มัน
ไปเมื่อบ้านบอกว่า มึงสอนบ่จำนะเถอะบักทอฟฟี่มาเมื่อ
โอ้
มึงสิมาอย่างมึงเจ็บให้ตายเรามึงสิมาอยู่กะสามมันฝังเงือบ้านซะก่อนแปะตายหรอมานี่พาไปหาหมอบักหามึงเอ้ย
อย่างแม่
น้องไปแล้วบุญน่ะมากลับบ้านแม่ป้าแพ้ว
พาบักทอบเมียรถแต่ท่านได้เต้น
แพ้วบอกกลับ
ท่านได้สองเพลงอยู่แม่แม่ไปรถไปหาน้องมันไป
ยายกลับก่อนเลยลูกเจ้ายังไม่ได้ผู้ชายกลับห้องเลยเจ้ากลับเลยเจ้าน่ะ
ไป เอ้า
ไม่ได้มวนผู้สองเพลงแม่น้อง
บัก มึงว่าแผนเฮาสำเร็จแล้ว
แผนนี่มึงต้องยกความดีให้กูได้เว้ย
แม่นบ่เพียน
แม่นแล้ว มึงเชื่อกู
บักทอฟฟี่บ่ตายจังยัง
เศร้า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 เลยพวกสูซุ่มโง่โง่ ทำเมื่อเนี่ยบ่มีกูแผนการอันฉลาดฉลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่หรอกเว้ย ที่สำคัญนะมึงเห็นพวกวัยรุ่นเมื่อกี้บ่กูเนี่ยไอ้บักเวฟเนี่ยไปจ้างมันมากระทืบบักทอฟฟี่ แต่กันว่ามีข้างมาหมาสู้สองตัวเนี่ยไปห้องมือห้องตีนพวกนั้นนะปานเนี่ย บักทอฟฟี่มันโจมตีนไปแล้วเว้ย
แค่สมันบ่ตายเนาะ
ตายไปแล้วล่ะ
เต้ยเถอะ
ฮะจะมาต้อยอะไร เห็นไหมเนี่ยเขาตีกันใส่ร้านฉันเนี่ย
ขออีกสองเพลงเลยบ่
ฉันไม่ใช่คนชอบสนุกขนาดนั้นอาจารย์เอามาซิ EDM มาซิ
สองเพลง
ให้พวกนี้เลยสองเพลงไปเลย
เปิดเลยเจเอาเลยเอาเลย
เฮ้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 ยะฮิฮิยะ
ฉันไม่ชอบเลย
ฮิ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 
อิสโบเย อิสโบเย เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว เอาไปปิดร้านปิดร้านกูเหนื่อยแล้ว